ตรงนี้ วันนี้จะมาลอง shading แบบเนื้อครีมของ Cezanne กันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ คือจะไม่ลงอันนี้ก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มันมีแบบความแบบมี contour รู้สึกแบบมีอะไรมาแบบเพิ่มมิติบนใบหน้ามากขึ้นนะคะมาในรูปแบบหมุนนี้นะคะ คือความจริงเราลองสีไปรอบนึงก็รู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างให้สีที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ ก็เลยแบบคิดว่าน่าจะช่วยแบบเพิ่มมิติบนใบหน้าเลยแบบแต่ดูแบบไม่ได้แบบหนาเกินอะไรอย่างงี้เนาะก็ทรายจะใช้เป็นแบบทั้งแท่งอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยลงตรงนี้ แล้วก็จะลงข้างจมูกนิดหน่อย หลังจากนั้นจะใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นไหม แต่ข้างนี้รู้สึกไหมว่ามันแบบดูอุ่นๆขึ้นนะคะ กับเทียบข้างนี้ แต่ทรายรู้สึกว่าข้างนี้มันแบบดูอุ่นขึ้นนะคะ คือตัวนี้มันไม่ใช่ contour ที่แบบเอาไว้แบบสร้างเงาแบบชัดๆอะแบบหน้าแบบคมคมคมอะไรอย่างงี้เนาะ เราอยากได้อะไรที่มันเป็นแบบธรรมชาติมากกว่า คือโดยรวมอะทรายรู้สึกว่าหน้ามันมีความแบบดูแบบอุ่นขึ้นนะคะ ดูแบบมีสีมาตัดตรงกรอบหน้ามากขึ้นอะไรเงี้ย มันจะได้ดูแบบไม่เป็นแบบขาวแล้วก็ชมพูอะไรเงี้ย แบบสีผิวแล้วก็ชมพูอย่างเดียว Cezanne ก็ราคาแบบไม่แพงมากนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายเป็นของญี่ปุ่น